ครับผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง Windows XP นะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเรา Restart เครื่องแล้วให้กดปุ่ม Del หรือปุ่ม เอฟ หนึ่ง หรือปุ่ม เอฟ สอง นะครับ เพื่อเข้ามาเซต BIOS ให้บูตจาก ซี รอม โดยกดลูกศรเลื่อนไปที่บูตนะครับ แล้วเลื่อนลูกศรลงมานะครับ แล้วกดบวกสำหรับ BIOS รุ่นนี้นะครับ เพื่อเลื่อนให้ ซี ดี รอม มาบูตเป็นอันดับแรก แล้วกด เอฟ สิบ ทำการเซฟ กด Yes นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอของ Windows Setup ให้เลือก Choice หนึ่งนะครับ คือ Setup Windows XP นะครับ ส่วนเป็น Windows เวอร์ชัน Service Pack อื่นก็จะทำนองคล้ายๆกันเนี่ยครับตัว Windows Setup ก็กำลังทำการโหลดไฟล์แล้วก็ตรวจเช็คฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์เครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นการทำงานโดยอัตโนมัติของระบบ Windows เลยครับ ครับมา ถึงหน้าต่างนี้ ก็จะทำการ Setup Windows XP นะครับ โดยกด Enter ไปเลยครับสำหรับไดรฟ์นี้ ส่วน choice ที่ สอง ก็คือ Create Partition สร้าง Partition ใหม่แล้วกด C นะครับ ส่วน choice ที่ สาม ก็คือจะ Delete โดยเลือก Partition ก่อนนะครับ แล้วกด D ในที่นี้ผมจะ Setup Windows XP นะครับ ก็กด Enter ไปสำหรับไดรฟ์นี้ครับ ตัวระบบก็จะถามให้ทำการ format โดยเลือกชนิดของการ format นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบ เอ็น ที เอฟ เอส หรือแบบ แฟต สามสิบสอง นะครับ ซึ่งทั้งสอง file system นี้แตกต่างกันยังไงครับ คือระบบ เอ็น ที เอฟ เอส นี่จะเป็น New Technology File System นะครับ ซึ่งเคยใช้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาก่อน แล้วก็ทำการนำมาใช้ใน Windows XP นะครับ จะมีความปลอดภัยสูงและความทนทานต่อข้อผิดพลาดได้เยอะกว่าระบบ FAT นะครับ แล้วก็สามารถบีบอัดข้อมูลให้แต่ละโฟลเดอร์ รวมถึงสามารถกำหนดโควต้าดิสก์ แต่ข้อเสียก็คือเวลาฮาร์ดดิสก์มีปัญหา การกู้ข้อมูลนี้จะทำได้ยากมากนะครับ เพราะมีการเข้ารหัส ส่วน แฟต สามสิบสอง หรือ File System นี้นะครับ จะมีข้อดีคือทำงานได้เร็ว กว่าแบบ เอ็น ที เอฟ เอส และสามารถกู้ข้อมูลได้ เมื่อระบบปฏิบัติการเสียก็สามารถจะ นำฮาร์ดดิสก์ ที่เป็นระบบ FAT File System นี่ครับ ไปจ้ำกับเครื่องอื่นก็สามารถกู้ข้อมูลได้ แต่ในนี้ผมขอเลือกแบบ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ แล้วเลือกแบบ Quick คือ ในการสาธิตนี้จะทำให้ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ กด Enter ไปครับ ตัว Windows Setup ก็จะทำการ Format ได้ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ สร้าง Partition เป็นแบบที่เราเลือกคือ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ เห็นได้ว่า เมื่อระบบ Windows XP Setup ทำการ Copy ไฟล์และได้ Format เรียบร้อยแล้วก็จะสู่เข้าสู่หน้าจอของเตรียมการติดตั้งนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สามสิบเก้า นาที จะเห็นได้ว่าการติดตั้ง Windows XP รวมทั้งการติดตั้งไดรเวอร์ให้กับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของระบบ แล้วก็การติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ อาจใช้เวลารวมกันประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าในกรณีที่มีเครื่องมากๆ และต่างสเปคกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่า หรือเครื่องใหม่ ถ้ายิ่งเป็นเครื่องเก่ายิ่งทำให้การติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows ใช้เวลานานยิ่งขึ้น และการแก้ไขปัญหาก็จะทำได้ล่าช้า ผมจึงมีแนวคิดในการติดตั้ง Windows โดยใช้เวลา สิบห้า นาทีต่อเครื่องถึง ยี่สิบ นาทีต่อเครื่องนะครับ เพื่อลดขั้นตอนการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยใช้โปรแกรม Universal Imaging Utility นะครับ หรือโปรแกรม ยู ไอ ยู นะครับ แต่กระบวนการติดตั้งโปรแกรม ยู ไอ ยู ก็ต้องทำหลังจากได้ทำการติดตั้ง Windows XP เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็จะอธิบายการติดตั้งโปรแกรม ยู ไอ ยู ในเคมการประกอบคอมวิดีโอในมาถึงขั้นตอนนี้ก็คลิก Next ไปครับ เพื่อตั้งชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วคลิก Next ไปนะครับ คลิก Finish ครับ ครับผมมีทิปมาแนะนำอีก เคล็ดลับหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคสำคัญนะครับ ท่านคงเคยเจอปัญหาเวลาติดตั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆหรือติดตั้งโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับ ตัวระบบจะถามหาไฟล์ ของระบบหรือไฟล์ kernel ของ Windows นะครับ ซึ่ง ถ้าท่าน ไม่ได้ทำการ Copy โฟลเดอร์ ไอ สามแปดหก ไป ก็ต้อง ทำการใส่แผ่น Windows แล้วก็ browse เพื่อมาหาไฟล์ใน โฟลเดอร์ ไอ สามแปดหก ของ Windows นะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลาแล้วก็มีปัญหายุ่งยากมากในการแก้ไข ผมก็นำเทคนิคนี้มาเสนอแนะโดยการ Copy โฟลเดอร์ ไอ สามแปดหก เข้าไปไว้ใน ไดรฟ์ C นะครับ กด Paste ครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ท่านได้ติดตั้งหรือซอฟต์แวร์ที่ท่านได้ติดตั้ง แล้วมีการเรียกถามหาก็ให้ browse เข้ามาในโฟลเดอร์ ไอ สามแปดหก แล้วก็กดโอเคก็จะทำการ ใช้โปรแกรมหรือ ฮาร์ดแวร์ตัวนั้นได้นะครับ ครับจะเห็นได้ว่าเราได้ Copy เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอจบการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows XP แล้วก็ทิปต่างๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ